กำลังยืดด้วย หอมเหลือเกิน
สูงเท่าไหร่แล้ว
สวัสดีเจ้า
บอกให้กินเยอะๆดีกว่า
สวัสดีปีใหม่
หนูว่าผอมไป
วันสงกรานต์
หนูว่าตัวเล็กนะป.4 อะถือว่าตัวเล็กนะ
นี่เหรอตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็ก
ตัวสูงนะ
ไม่เล็กหรอกแต่
สูงเหรอ
ผมสูงเป็น
ว่า ตัวมันเล็กหรอกแต่ว่ามันผอม
มากินข้าว
อันดับที่เท่าไหร่กันในห้อง
ผมสูงเป็นอันดับที่7ในห้อง
อันดับที่ 7
เหรอโหมีคนสูงกว่าหนูอีกเหรอลูก
คนที่สูงที่สุดก็คือ
แต่สมัย
วันนี้วัน
ปวน
แต่สมัยพี่ป .4 อะ
ครอบครัวค่ะ
สมัยป.4 อะเหมือนเด็ก
ลูกสาวคนโต มาจากพัทยา
แนะนำแบบนี้เหรอ
อันนี้ลูกสาวคน
คนเล็ก
เขาเล็กเขาเล็กเขาเล็กสู้กล้องน่าดู
จ้อย
โตเลยดู
ร้อนเหรอลูก
โอ้หิวข้าว
ถอดหมวกก็ได้ลูกมันไม่ร้อน
อ้าวหนูไม่ได้สระผมหัว
อ๋อ
เออไม่เป็นไรหรอก
หยิก
ฮะ
ผมมันหยิก
อย่าง
ไม่เอาไม่เอาให้ดูอาย หนูตัดหน้าม้าไงแล้วมันสั้นเกินคราวเนี้ยพอมันสั้นอ่ะมันก็งอไง
เนี่ยเดี๋ ยวต้องตัดผม
อ๋อตัดผมหน้าม้า
พอเห็นมาแต่เล็กๆแล้วมาอายเลยตอนนี้
ตัดผมเองนะเนี่ย
ตอนเด็กวิ่งมุ้ง
ตอนเด็กตัดเองโอ้เป็นไอ้เด๋อเลย
ตอนเด็กก็ตัดเอง
แล้วผมหยองด้วย
ตัดขนตาด้วยใช่ไหม
เออ พลาดเลย
นั่ง
เห็นกรรไกรไม่ได้เลยหมาม้าครับ
นั่งขำไปปีนึง เผลอไม่ได้เลยไปเลย
ครับ
หั่นอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน
โอเคครับได้เลยครับ
ไอ้นี่เหมือนกันนี่ตัดเองทั้งหัวเลยนี่
มันคัน
อ๋อ
อันเนี้ย
นะเอาช้อนหนูมา
ทำไมอ่ะ
หนูชอบกินมันๆเหรอ
ป๊อปเล็กๆอยู่ไม่ชอบตัด
ไม่ใช่ผมชอบกินปลา
ก็นี่ไงเอา
เป็นนี่เห็นมันไก่ไม่ได้
ตรงนี้ไม่มันนะลูกแต่ตรงนี้มันมัน
เผลอไม่ได้ไปแล้ว
ปลา
ครับ
รอตรงนี้กุ้นไปแล้วข้างหน้า
ถ้าไม่อยากอ้วนต้องกินตรงนี้
มาค้ำเลย ตายผมยิ่งบางอยู่ด้วย
นี่ ถ้าไก่อะลูกไก่ไม่ชอบเหรอ
ผมหยองด้วยแล้วก็ชอบตัดเอง
ไม่ค่อยชอบมาก
อันนี้ปลาสวายปลา
ด้วย
มันจะได้ยาวๆอะ
สวายมันจะหอมลูกเอาหนูชอบไอ้นี้ไหม ชอบ
ไปไหนก็มีแต่คนขำ
ผมชอบปลามาก
กรอบๆไหม เอากรอบๆไหม
กรอบๆไม่เอาผมอยากเอาปลามาก
เอาแต่เนื้อใช่ไหม หนังไม่ชอบใช่ไหม
ผมดี
ปู่ก็เรียกหยองหยอยยังหยอยเลย
หนังค่อนข้างชอบอยู่
ครับกินเลยลูก
หนูจำได้มีรูปหนึ่งที่พ่อถ่ายรูปให้ที่หนูยืนกอดตุ๊กตา แล้วหัวย่อยๆแบบกุนๆ
อืม
เซ็กซี่ถ่ายอะไรนะถ่ายชุ
เออพี่พีนั่นแบบตอนนั้นแบบ
ดว่ายน้ำ
น่ารักมากอ่ะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นอยู่สุขุมวิท
แล้วแบบทำหน้าทำตาแบบเล่นกล้องมากเลย
ตอนนั้นอยู่สุขุมวิท
อืม
ซอยทองหล่อ เนี่ยคนเนี้ยเด็กเกิดซอยทองหล่อ
ไอ้ปิ้นนี่ไม่ต้องระวังเรื่องปลั๊กไฟระวังกรรไกรอย่างเดียว
อันนั้น คนนั้นเกิดที่สระบุรี ท่าหลวง คนเนี้ย
ทำไมเกิดซอยทองหล่อไม่รวยเลย
คนนี้เกิดที่ไหน เกิด ใกล้ อะไรนะ ห้างอะไรไหม
ซีคอน
ซีคอนสแควร์
ซีคอนสแควร์
นี่เด็กเทพ
เด็กเทพ
ไอเด็กเทพ เลยชื่อธัญเทพเลย
อันเทพ
ยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนเลย
เดี๋ยว อ้าว
อืม
ก็ต้องไปที่ไหนที่
มันคือ
อำเภอ
อำเภอตรงนี้ก็น่าจะเป็น
บางละมุงอำเภอบางละมุงอะสิ เป็นไงลูก รสชาติเป็นไง
อร่อยจ้ะ
เนี่ยตอนเล็กๆอะ
ใส่
แต่ว่าหมูเนื้อน้อยมาก
หล่อนะดูแล้วเนี่ย
กลมมาก
เลย
นี่
อ๋อ
ต้องแขนมันต้องประมาณนี้
อืมให้อ้วนหน่อย
แขนมันเล็กไป
เมนูอีสาน
น่าจะอ้วนกว่านี้
เนี่ยมันต้องสมส่วนแบบนี้เนี่ยถ้า
ปั๊บปั๊บขยับ
เลี้ยงเด็กอะอย่าให้มันผอมเกิน
อ่ะ อ่ะเอ้ย เบิ้ล
เก่งมาก
ผอมเกินจะเป็นเรื่องโรคจางเลือดจาง
หนูไม่กิน
หนูเคยเป็น
หนูไม่กินไก่เหรอลูก
หนูเป็นพาหะปะพ่อ
พ่อเป็นพาหะ
หนูก็เป็นพาหะ
หนูก็ไปมา
พ่อเป็ดมี
ก็
แม่เป็นภาชนะ
รูปถ่าย ตอนที่ผม พ่อเป็ด
อืม
พ่อเป็ดมีรูปถ่ายของผมตอนยังเด็กไหม
แล้วจะพอเป็นพาหะไหมพี่ฟิน
มีเนี่ยตอนเราชนแก้วเนี่ยเห็นไหม
แจ็คพอตไม่มี
ตอนไปเที่ยวเราชนแก้วกัน
แจ็คพอตไม่มีปัญหานี่
น่ารักจัง
ตอนไปเที่ยวกันไปนอนเต็นท์กันกับพี่ป๊อปด้วยสามคน
แล้วตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่เหรอ
ซัวซัว
ตอนนั้นเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวมันจะเซ็ง
แจ็คอยู่ประมาณ4-5 ขวบนะ
แล้วตอนนั้นผมทำยังไงบ้างเหรอเนี่ย
ชนแก้วพ่อกินน้ำเปล่า แจ็คกินโค้ก
ผมติดโค้กตั้งแต่เด็ก จำได้ว่าป๊าป๊ากับมาม่าเคยห้ามผมไม่ให้กินแล้วก็แม่ปูเคยบอกว่าอะไรนะเออ
ดูเพื่อนพ่อนะ
โค้กก็กินเยอะไม่ดี
โห เป็นพ่อไปแล้วอ่ะ
กรดมันจะเยอะลูก
เหรอ
กัดกระเพาะ
มันจะกัด
ไม่เจอกัน
กระเพาะ
ปวดท้อง
นานโอ้โหมันไปเยอะเลย
ก็จะปวดท้องอ่ะ
พี่ป๊อปเป็นแผลในกระเพาะอาหาร น่าจะเพราะกินโค้กนะ
เหรอเนี่ย
เดี๋ยวแม่เอาให้
เป็นเพราะว่า
นานๆได้ลูกอย่ากินบ่อยกินเดือนละครั้งพอเราจะกินน่ะ
เดี๋ยวแม่ทอดให้อีก มีเหลืออีกหลายชิ้นอยู่ปลา เดี๋ยวแม่ทอดให้ไปกินที่บ้านนะ
เนี่ยแก้มมันต้องประมาณนี้เนี่ยแจ็คมันถึงจะดูสมบูรณ์เนี่ยนี่มันผอมไป
ไหน ผมว่าแกล้งแบบนั้น
เรื่องผอมเกิน
แย่ไปนะ
ตึงๆกันหน่อยหน่อย
ก็กินเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกายจะได้แข็งแรง
ตรงเนี้ยมันจะ
จะไม่เจ็บไม่ป่วยก็ไม่เป็นไร
หนังมันจะมัน
แล้ว
ออกกำลังกายเอา
ลูกหนูไม่กินเหรอหนังปลา
ผมชอบหนังปลาลอยอร่อย
เดี๋ยวกินตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวแม่ทอดให้
หนังปลามีประโยชน์
มีอีก
รู้สึกไขมันปลามันไม่ทำให้เป็นไขมันใช่ไหม มันไม่ใช่ไขมันนะมันไม่ได้เหมือนมันหมู
เดี๋ยวอากาศร้อนๆเนี่ย
เป็นไขมันดี
มันเป็นคอลลาเจน
ตัดข้างให้เกรียนไปเลยลูกเนาะ
ไขมันดี
เนาะ
มันเป็นไขมันดี
ตัดทรงนักเรียนให้เป็นกระแทกข้างไปเลยเนี่ย
มันจะเป็นคอลลาเจนเนี่ยตรงนี้เนี่ยคอลลาเจนนะเนี่ย
ผมยาวดูหน้าต้อยไม่รอหรือเปล่า ยังไม่พ้นเลยผมยาว
ที่ตอนนั้นแม่ไปตัดให้อ่ะสั้นแล้วนั่นน่ะ
แม่ปุ๊กับพ่อเป็ด
ทำไมผมยาวไปอีกนะ
แม่ปุ๊กับพ่อเป็ดจำ
จริงๆยาวกว่านี้อีกแม่
จ้ะ
ตัดสั้นเอง
เหรอ
ตัดเองเหรอแล้วพ่อตัดเองเหรอ
ใช่
ทำไมไม่ให้ป้าป้าตัดอ่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าตัดเป็นหัวกับปะอีก
อืม
ทำไมเป็นไงหัวกระปัด
ก็ปะเป็นไง
ก็มีอันนี้นะ
จำได้ว่าป๊าป๊าเคยตัดให้ผมแบบนั้นอะ แล้วป๊าป๊ากับหม่าม้าก็เคยขำผมตอนที่เสร็จผมกลายเป็นหัวกับปะไปแล้ว
เหรอ
ที่ผมร่วงมันขึ้นยัง ขึ้นโอเคยัง
แล้วป้าป้า
เนา
พี่ฟินโรงเรียนแจ็คพอตเขาให้ไว้ผมยาวได้เหรอ
อืมอร่อยปลามันปลาอร่อยมาก
ไม่ได้
ลองไหมจะขอลองไหม
เออก็ตั
ประถม
ดลองทรงนะทวายาวได้
โอ้งี้ก็เด็กก็หลอกกันเลยทีเนี้ยทำผมกันได้อะ
อืม ลอง แล้วจะติดใจหนังปลา
ยังไม่กินละเป็นแซ่บอีหลี
มันเป็นสูตรมาใช่
มัน
จริง
มัน
ทำ
เหรอเนี่ย
มาก
ขนมจีน
จริง แล้วจะแย่งแม่กิน
เผ็ดว่ะพอกินไม่ได้สองคำ
ยิ่งทอดใหม่ๆอ่ะ
เห็นพริกแล้วกลัว
ลองดูลองชิม
ก็อร่อย
อันนี้ไม่เผ็ด
ขอกินลง
อร่อยไหม
ลองท้องก่อนเออแสบท้อง
ก็อร่อยดีอยู่เหมือนกันแต่ผมชอบเนื้อปลา
อืม
เมื่อคืน
มากกว่า
เมื่อคืนสั่งตำปูปลาร้ามาโห
อืม
มาโกเขากินบ้างส้มตำ
สั่งที่ไหนลูก
กินแต่เป็นแบบไม่ใส่ปลาร้ากินได้
มีไก่อะ แต่พลอยไม่กินไก่เหรอ
แบบพวกตำ
ไม่รู้อันนี้อะไรเนี่ย
บล็อกข้าวโพดไข่เค็มอะไรเงี้ย
หนังมัน
ไม่ใช่อันนี้อ่ะ
ชอบชอบ
เขา
ไส้
กิน
หนังมัน
ก็ชอบอาหารไทยแล้วนะ
แล้วอันนี้อ่ะ
ไปกินได้หมดอ่ะไม่เรื่อง
ตับมัน
ไม่ไม่เอา
มาก
ไม่กินเหรอเสร็จแมวนะ แม่จะบอกอะไรให้
ปีกไก่
แมวที่มันปีนหลังคามัน มันจะไปหาที่ออกลูก
เนี่ยขึ้นตรงเนี้ยขึ้นฝ้าพ่อปิดเอาฝ้ามาปิดแล้ว
อ้าวแล้วมันออกลูกยังไงเนี่ย
ออกแล้ว น่ารักน่ารัก
เดิน เดินจะทั่วแล้วมันไปออกที่ใต้ศาล
ออกเมื่อวานวันสงกรานต์พอดีเลย
อืม
13เออแต่แมวบ้านเราชอบออกวันแบบวันดีๆเนาะ
เออวัน เดี๋ยวต้องซื้อ 13
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะชอบแบบออกวันแบบวันดีๆอะ
มันเหมือนพ่อมันพ่อมันดำขาวไงเพื่อน แม่มันลายเสือใช่ไหมมีตัวเนี้ย
กินไม่ไหวแล้ว
อ้าวมีลูกแมวแค่ตัวเดียวเหรอ
กินไม่ไหวก็อย่าฝืนเอาเท่าที่พออิ่ม
มีลายเสือตัวเดียว
ผมไปดูในบ้านตรงนั้นอีกทีดีกว่า
ครับ
ดูอะไรลูก
ดูอะไรอ่ะ
แค่ไปดูไม่ได้เขียนมัน
ป๊อป พอจะถ่ายรูปหันมาหน่อยเร็ว
เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปก่อน
แจ็คแจ็คมาถ่ายรูปข้างพี่ป๊อกก่อน
กูหน้าเบลอเลย
3 4 5
นี่ยังดีนะเนี่ย
กำลัง กำลังเหงือกบวม
ป๊อปปีนเมื่อวานเนี่ยกินอะไรไม่ได้เลยเหงือกบวม
ปวดฟัน
อ้าวเป็นไรอ่ะ
ปวดฟันดิ ไม่ยอ
อ๋อหมอฟันยังอ่ะพ่อ
แม่ปุ๊รู้ไหม
นะ
มไปถอนนะเวลาฟันผุ
แม่ปุ๊
ครับ
ไม่ใช่ปวดแล้วหมอไม่ถอนให้
รู้ไหมฟันตรงเนี้ย ที่ผมไปอุดอ่ะ
ต้องให้
อ๋อ
ก็คือ
เขาจะ
นั่นก่อน
มันโยกแล้วมันโยก
รอให้มันหายปวดก่อน
ใช่
เป็นเดือนแล้วแล้วมันไม่ยอมหยุดสักที
อย่างเก่งแล้วก็ไปปรึกษาเอาแค่ยา
ผมพยายามดึงมันออกอ่ะ
ลดอาการอักเสบมากินก่อนใช่ไหมล่ะ
โอเคค่ะ วัน
พอหายปวดแล้วเขาถึงจะ
สงกรานต์ปีใหม่วันครอบครัว
ถอนให้
อ่ะสวัสดีครับ
มัน ไม่กี่ซี่หรอกแค่สี่ห้าซี่เอง
สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาแปลงโฉม เดี๋ยวจะตัดผม
ต้องใช้รุ่นระเบิดแล้วถอนไม่ไหว
อันเนี้ยหนูก็ว่าจะพาแจ็คพอตไปหาหมอแจ็คพอตมีเขี้ยวออกมาด้วยอะ
บ๊ายบายจ้ะ
ใช่ไง